สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรรี่พารื่น เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
โลมาพาเรื่องจ้า เฮ้ วันนี้นะคะเรามาเล่น Roblox ใน map
Escape SpongeBob and
Krispy Krab Obby
เย้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
ดูขนตาเขาสิสะพรึงมาก
อุ้ยเขาพูดแบบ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 
อย่าบ่นไม่ชอบ ไม่มีใครกล้ามาสั่งฉันนะ
มี
ใคร ไม่รู้
อ่ะ อุ้ย
เธอเธอหวัดดีเธอชื่ออะไรอ่ะ
สปอนบ๊อบไง
อ๋อแล้วชื่อ แบบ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 
อุ้ยข้างหน้ามีเฟรนช์ฟรายด้วย
ตืดตืดตืด
อันนี้เลือกเลือกมาสักหนึ่งอัน แน่เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้
โอ้โหระเบิด
เฮ้ยถูก อันนี้อันกลางมันเขาไม่น่าเอาอันซ้ำอันนี้ก็จะใกล้เคียง
โอเคลอง
อ่ะ
เอาออนซ้ำ เออเออ
ซ้ำเหรอ
ใช่ เดอดาเดอดา
อะไร
อย่าบ่นฮะ
ตรงนี้มันได้เหรอเอ้า มันได้หมดเลยนี่เนี่ย
แฮร์รี่เธอเห็นฉันมา
แล้วอันกลางอันกลางก็เหยียบได้
อุ้ย
อันนี้เป็นฟองอากาศ
ฟังอากอด
อะไรเป็นอะไรก่อนอุ้ยมีมะเขือเทศด้วย
มาขิงเธอ
เฮ้ยเดี๋ยวเขายืนทำอะไรอ่ะยืนพิงเหรอเขายืนแบบเอียงๆอ่ะ
คุณอย่าไปแชลเขาชี้
แซว
แชลฉันจะพูดแชล
จ้ะไม่ใช่แอปเปิ้ล จะพูดแอปเปิ้ลเฉยเลย
แอปเปิล แอปเปิลแบบนี้เหรอ
อุ้ยมีด
อีโต
อันนี้มีดธรรมดาจ้า
แล้วไฟล่ะเสียงกระดูกเมื่อกี้น่าจะหัก
แรปอย่างนี้เลย
แกรก
อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์
เฮอร์เบอร์แกม
เป็นอะไร
เป็น
อุ้ยมันลอยได้
อะไรก็ได
มั้นลอยได้ด้วย
จริงปะ
จริงแหมคุณก็กระโดดมาแล้วไหม
จริงจังไม่จริงโจ
คุณก็กระโดดมาแล้ว อ่ะ
อุ๊ย
ทะลุมาอย่างนี้เลยเหรอเรามาอยู่ในท้องของแฮมเบอร์เกอร์ อุ้ยเขาเขาก็กินเนื้อเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยแฮมเฟรนช์ฟรายไส้กรอก
เขาน่าจะกินขวดมะเขือเทศขวดมายองเนสแล้วก็ถ่านเขากินถ่านด้วยหรอ
ตะหลิว
นั่นน่าทาน
อันนี้คือตะหลิว
ก็อันนั้นค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเขาเขากินเครื่องปิ้งด้วยเหรอ
น่าจะ <laughs> หิวแหละ
โอ้โหอันใหญ่มากเลยนะ
ก็แบบยัดลงไปได้คุณดูปากเขาเมื่อกี้สิ
เออเออเออก็จริงแหละ อันนี้เป็นแฮมหรือเนื้อหมูก็ไม่รู้
อาจจะเบคอนเนื้อลี
อะไรเบคอนอยู่ข้างหน้าจ้า
อาจจะเป็นเนื้อลีก็ได้
เนื้อยำโร
โอเค
ถ้าเยอะๆอย่างเงี้ยเนื้อยำโร
อ้าว
อะไรอะไร ร้องไปเลยร้องไปเลยอันนี้เบคอน
เบอร์แคน
อีกแล้วเหรอ
เบอร์แคนมันแบคอน
<sighs> ท้อใจกับยำโรเหลือเกิน อันนี้เป็นเฟรนช์ฟราย
รีบไป รีบไปกันเถอะ
อันนี้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายไฟเฟนนะคะ
อะไรนะ
เฟรนช์ฟรายไฟเฟน
อยากผวนกับเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะผวนอะไร
ไม่มันเป็นคำสลับสลับคำอ้าวฉันลงไปเล่นน้ำ
อยากว่ายน้ำแหละอุ๊ยเนื้อปะเนี่ยเนื้อสด
รอแป๊บนึงสิ
เนื้อสดปะเนี่ยลีใช่ปะสีน้ำอะ
สีน้ำใช่
หรือน้ำแดง
มันคล้ายๆเนื้อสดนะแต่ความจริงมันคือน้ำ
จริงปะ
ใช่
แล้วอันนี้คืออะไรบอกที
ไม่รู้
คืออะไรบอกชินเท
ข้างล่างอะคือเบคอน
รู้ได้ไง
ก็มันเหมือนอะทำไมอะ
ตรงไหนคือเบคอนอ๋อเออใช่
อันนี้เป็นชีส
ชาร์จ
ยิ้มสิยิ้ม
อีอะไรคนละชีส
อ้าวเหรอ เขาตุย เพราะว่าฉันเซียนไงเขาเลยตุย
จา อ
เดินมาเร็วๆ
เดิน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 
ไปไปไป
คุณบอก คุณบอกว่าอะไรนะเดินไม่ผมจะเถียงคุณผมจะวิ่ง
ใช่
เอ๊ะ
กระโดด
เอ๊ะผ่านแล้ว
เอผ่านแบบง่ายดาย
อันเนี้ยเบคอนของแท้
อันนี้ต่อไปเป็นสไลด์ลื่น
รู้ได้ไง
อ่ะ ก็มันกระดิ่งลงมันก็ต้องเป็นสไลด์ลื่นอ่ะ
กระดิ่งกระดิ่ง
ก็ดิ่งลงไงเออ
อุ้ย ห้องทำ
อุ้ย
ห้องทำงานของสปอนบ๊อบ
อันอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไปเราต้องทำอะไรอันนี้หรออุ้ยใช่ด้วย
อ๋อต้องต้องดูไฟด้านบน
ตืด ตืด ตืด
เหลืองดำเขียว
ฟ้าอุ้ยผ่านแล้ว
ฟ้า อุ้ย เราเข้ามาอยู่ในกองเงินกองทอง
ไหนทองไม่เห็นมีทองมีแต่เหรียญ
อย่าช็อต feel ได้ปะ เอ้ามีเหรียญอะไรมีแบงค์ด้วยจ้า
แบะ
อะไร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 ขำแรกขำแรก
ขำไม่ได้หรอมีความสุข
ไม่ได้ เนี่ยไม่รอกันเลยอ่ะอืมก็เป็นซะแบบนี้ไง
งอนกดโกรธคำแพรรี่อะกดโกรธ
เราต้องวิ่งไปที่บ้านของเขาใช่ไหม
อู้อู้ my god
โอ้นี่เขาวิ่งแล้วเขาเริ่มวิ่งแล้ว
เหมือนเสียงฟ้าผ่าเลยเมื่อกี้
เราอยู่ในน้ำ
อันนี้คือเรือตำรวจ อ้าว
เฮ้ยจะผ่านแล้ว ผ่านแล้ว อย่าไปสนใจเขาเลย
ทำไมอ่ะ
มีปุ่มเขียนแค่มีปุ่มแต่พูดยาวมาก
ไปเถอะเราควรต้องทำแหละ
เอ้ยแต่ปุ่มแล้วเปิดเปิดประตูตรงไหนอะ
ตุ่มแปะนั่นไงตรงนั้นปะใช่ไหมผมเห็น
เอ้ยใช่จริงด้วยเก่งอะ
เฮ้ยเก่งเกินปุยมุย
แต่ไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เอา เอา
หยอกหยอกก็ยังรออยู่อันเอาอันนี้ต้องไปอย่าบอกนะเราต้องเข้าไปในตัวหอยทาก
รอเขาบ่นเสร็จเอ้ยใช่จริงด้วย
เอ้ยเก่งเป็นไง
ผมเก่ง
อะไรอย่ามาอุ้ยทรายลื่นอีกแก
จริงเหรออ๋อฝั่งนี้เหรออ๋อ
แป๊บนึงเขาพูดอะไรก็ไม่รู้อะ
เออ เสียงกรอบเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขากินอาหารด้วยเหรอ
อันนี้คืออาหารอะไรอะอาหารแมวเอ้ยไม่ดิ เอ้ยหอยทากหอยทากกินอะไรนะ
หอยทากกินอะไรอะ
กินอะไรนะไม่รู้อะอันนี้เหมือนน้ำเมือกเลยอะ
ใช่มันคือน้ำเมือก
อ้าวเขากินกองหนังสือ
เหยียบเหยียบอันซ้ายเหยียบอันซ้ายดิ
เหยียบเองสิ
ไม่เอาอะ
กองกองกอง
กองกระดาษ
กาดกระดอง
แล้วเขากินกระดาษด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิอาจจะหิว
เอ้ยเขากินหนอนหรือเปล่าหอยทาก
อุนจิหรือเปล่า
อะไร
เหมือนเลยอะ
ผ่านแล้วเหรอ
ฮะ
ผ่านแล้วเหรอ
สปอนบ๊อบสปอนบ๊อบ เราอยากถามเธออะ
ว่าไง
เออคือเราผ่านแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เกินไปหรือเปล่า
มันง่ายมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
พอเถอะ
โอเคค่ะและตอนนี้นะจ๊ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสนุกไหม
สนุก
อ่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย